ถ้าพูดถึงฮีโร่ที่น่าสงสารที่สุดใน Justice League หนึ่งในนั้นยังไงก็ต้องมีชื่อของ Huntress โดยเธอเนี่ยจะเป็นลูกสาวของหัวหน้าแก๊งมาเฟีย แต่วันหนึ่งพ่อของเธอก็โดนลูกน้องที่ชื่อแมนดากอร่าแหวงกัด พ่อจึงได้พาเธอไปซ่อนไว้ในตู้ และยอมเสียสละเพื่อให้เธอรอด แต่ในระหว่างนั้นเธอก็ต้องทนเห็นพ่อแม่ตายไปต่อหน้าต่อตาทำให้กลายเป็นปมในวัยเด็ก ซึ่งพอมีโอกาสเธอจึงได้บุกไปหาแมนดากอร่าเพื่อล้างแค้นให้พ่อกับแม่ แต่ Justice League ก็ดันช่วยมัน เพราะตอนนี้มันสามารถให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์เพื่อสาวไปถึงตัวเจ้าพ่อรายอื่นได้อีกมากมาย แต่ในมุมมองของ Huntress มันคือการช่วยคนผิดให้รอดพ้นจากความยุติธรรม ซึ่งนั่นก็ทำให้เธอโดนไล่ออก จึงได้ไปหา Question เพื่อให้มาช่วยตามตัวแมนดากอร่าแต่พอไปถึงที่อยู่ของมันก็ได้เจอกับแบล็คแคนารีและกรีนแอโร่ที่ถูกส่งมาคุ้มกัน จึงต้องมีการเข้าปะทะ แต่พวกเขาก็แพ้ทำให้มันหนีไปได้ ซึ่งพวกเขาที่รู้พิกัดของมันแล้ว จึงได้ตามไปปิดงาน แต่ก็ได้พบความจริงว่าแมนดากอร่าก็มีลูกที่อายุใกล้เคียงกับเธอในตอนนั้น ซึ่ง Huntress ก็ตัดสินใจอยู่นานจนเลือกที่จะไว้ชีวิตและขอสั่งสอนแค่นิดหน่อยก็พอ เพราะเธอไม่อยากให้เด็กคนนั้นต้องพบเจอชะตากรรมเดียวกับตัวเอง เลยปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกฎหมายในการเอาผิดมันแทน และทุกคนคิดว่าชีวิตเธอคล้ายกับฮีโร่คนไหนครับ